สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซีกกอกค่ะ
ค่ะ
อ้าวถามมา
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีว่าจังได
นะเขาถามอะไรไปนะ
เอาขึ้นหลายคนแต่บัดนี้เฮา
เมื่อกี้อ่ะ
จ้ะ
อ้าวจ้ะอ่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับคนมาป่วนเรื่องแบบนี้
อ๋อรู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกว่าไม่ดีเลย เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กกอกแล้วเขาบอกว่าเฝ้าขี้เฝ้าเงี้ยเรื่องที่จริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็แค่ทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะแอนเนาะ
จ้า
ก็ดูช่วยกันเวลาลุงป้ามาก็ลุงป้าเขาก็ทำ
จ้า
เวลาเขาไม่อยู่เราก็ทำไปนี่แหละช่วยกัน
จ้า
เพราะว่าถ้าไม่ทำก็มันมันก็รกเนาะก็มันไม่สะอาดสะอาดก็ถ้า
จ้า
หนึ่งมันก็ลบสองเราก็ได้คลิป
สะอาด มันก็รก จ้า
ใช่ไหม
อืม แมน
เราก็ทำคลิปไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นค่อยเป็นหมาเฝ้าบ้านอะไร
ทุกคน
อืม
นี่มันไม่ใช่
ทุกคนก็ทำทำมาหากินนะ เพราะว่าทำคลิปไปให้คนดูแล้วก็
เราก็ทำ อืมใช่ใช่
ก็ ทำงานน่ะทำงาน
ใช่ใช่แล้วทีนี้
อ่าใช่
แล้วทีนี้เขาก็เขาก็ว่า FC ด้วยเขาว่ามีแต่
อืม
FC พวกควายควายมาฟังทั้งนั้น
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่
แสดง
ใช่เรา
แล้วเขาเป็นอะไรคะ
คนที่ดูนะ
คนที่เรา
ที่เขาเข้ามาฟัง
ฮะคน
แล้วเขาเป็นอะไรคะที่เข้ามาฟัง
เอาอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆก็เข้ามาเลย
อ๋อแสดงว่า
แต่เผอิญว่า
อืม
Google น่ะ ซ่อนไว้
อืม
อ๋อ
Google มันไม่ให้ทุกคนเห็น มันให้
อืม
อืม
ให้แต่คนที่เป็นเจ้าของเจ้าของช่องเห็น
อ๋
อืม
ก็เลยได้รู้ว่า
อ
อ๋อ คือคนอื่นไม่เห็น
อืม
คนอื่นไม่เห็นนั่นมันเห็นแต่เราไง ก็เลยบอกเขาไป
อืม
มันจะใช้คำพูดที่ไม่ดีเข้ามาเนาะ
เออ ใช่ ก็คือใช้ใช้พิมพ์เข้ามาเพราะว่าแอนรู้ว่าตอนนี้เขาก็ยังฟังเราอยู่
ค่ะ ให้ตามให้
ใช่
ค่ะ
อืม
เออ
เขาก็อยากเข้ามาเป็น
ให้ให้ตามไปเฝ้าเนาะไม่ว่าลุงจะไปที่ไหนก็ให้ตามไปเฝ้า
เออ ก็เลยบอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกนะเนาะย่าเนาะ
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
อืม คือคนเรามันมีความคิดที่มันดีกว่านี้หน่อย
ใช่ แบบแบบแบบเรานี่อยู่บ้านเราเราบ้านนอกบ้านเราพึ่งพาอาศัยกัน
เออ ใช่ค่ะ
เราก็พึ่งพาอาศัย
อืม
ลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตนก็
ใช่ค่ะ
เราก็มีความอ่าช่วยเหลือเขาก็มันก็ไม่เป็นอะไรนะ
เขาก็พึ่งเราเราก็พึ่งเขาเราก็
ใช่
เราก็พึ่งเขาทำคลิปแล้วก็เฝ้าบ้านเราก็พึ่งเอะ
อ่าใช่
อืม
เราก็ทำคลิปนี่ก็คือ
เออเขาเรียกว่ามาดูแล
ใช
มา
ดูแลในยามที่แกไม่อยู่
่
อ่า
เขาก็อาศัยเรา
เออ
ใช่เราก็อาศัย
ให้เขาก็
นะคะ
เขา
ให้เราถ่ายแล้วก็ทำคลิป
ใช่ค่ะ
เออใช่
ใช่ไหม
อ่าแล้ว
ใช่
YouTube มันก็มีมีเกิดการให้พวกเราได้มีรายได้ด้วย
แต่ว่าเราก็
ใช่
นะคะ
เต็มใจนะเราไม่ได้ใช่ว่าเราไม่เต็มใจนะเพราะว่าเราเต็มใจ
ใช่ เราทำ เราทำโดยที่เราไม่ต้องหวังสิ่งใด
อ่า อ่าเราเราทำด้วยเราเต็มใจ
เพราะว่า มันทำมาจากใจ เออการที่เราทำออกมาได้เนี่ยมันต้องมาจากใจด้วย
ใช่ อ่า
ไม่ใช่ว่าฝืนทำไม่ใช่เป็นการสร้างภาพเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดคิวยอดคะแนนแอนไม่ได้ทำอย่างนี้แอนไม่ชอบ
อืมเราเราเต็มใจ อ่าเราเต็มใจ
แต่ถ้าเออ เราทำแล้วทำแล้วมันมีความสุข
ใช่
กับคนที่อ่าอย่างเช่น แอนรักย่าแอนรักน้าต่ายแอนรักสาวปานก็ทำได้
อ่ ทำได้
ทำแล้วมันมีความสุขน่ะ
อ่า
เออ นะคะไม่จำเป็นจะต้องว่า
แล้ว
เอ้ยทำแล้วอุ้ยมันสร้างอย่างงู้นสร้างพวกไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่จำเป็นเพราะแอนน่ะไม่ทำอย่าง
อ่าใช่
อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขทำอะไรมีความสุขเราทำใช่ไหมพี่แอน
นั้นหรอกค่ะ อืม อืมใช่เพราะเราอยู่บ้าน
อืม เพราะว่าเออเพราะว่ามันมันไม่ใช่เราเราเหมือนเราไปทำบุญนี่แหละ
ใช่
เหมือนเราทำบุญเราเอาของให้เขากินนี่แหละเหมือนนี่แหละเราก็สุขใจ
แมน
แต่ว่าคนคนที่คนที่จิตใจไม่ไม่ไม่ดีนะเขาจะเขาจะไม่คิดอย่างเรา
ใช่
อ่าแต่เรา
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
อืม
mindset คิดลบ
อ่าเออคิดทางลบเขาไม่คิดทางบวกอืมเขาไม่คิดบวก
ไม่มี mindset คิดบวก อ่าเขาบอกว่ามีแต่สมอง แต่ใช้สมองในทางที่ผิด
อืม
เออ
อ่าใช่
ไม่มีวัวสักตัวเลย ไม่มีวัวมาผสมสักตัวเลย
เออ ใช่
มีแต่ล้วน
ใช่
นะคะ
อ่าใช
อืมใช่ค่ะทำแล้วสบายใจทำนะคะ
่ อืมใช่
ใช่ทำแล้วมันมีความสุข การให้อะการให้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ
คือคือ เพราะ
นะคะ
อ่าความเราช่วยเหลืออ่าช่วยเหลือคนนี่แถวบ้านนี่เราก็มีความสุขทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
จ้ะเราเราเราด้วยเราทำด้วยใจเราทำด้วยใจ
อ้าวผู้ใดบ่ได้ถือหมวกมาบ่ในนี้นะ
ๆ ไม่
เรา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 ทำด้วย
อืม
ผู้ใดแน่ที่ไปบ้านสาย
ใจเรา
ใช่
หยุดนะ ไปอยู่บ่
อายุช่วงบ่าย
เพิ่งเขาเลยเราไปเอาลูกชิ้นไปให้ในกว่าซะ
เออมาเอามาไหม
ช่วงบ่าย
เออ
เอามาไหมเอามาค่อยเราไปเถอะ
เพราะว่า
จ้ะจะมึงเอาโลด
สะ สาวดาสเตฮี
โอ้สดาสตรี
ไปแล้วปะ
ให้เอาไปเถอะ
อ๋อคนโทรมา
อืมเอาไปโลดไปเอามาโลด
โอ้คนไปเลยเนาะ
ไปเอามาเถอะไป
ค่ะก็ย่าก็กับแอนชาแนลก็ฝาก
เออ
ค่ะ
ถึงนะคะ
ก็ฝากฝากคนป่วนฝากคุณเอ่อมโนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากคนป่วนคุณมโนถ้าไม่รู้ไม่ต้องพูดนะคะในเราทำทำให้ลุงกับป้าเราทำเพราะว่าเราก็ทำด้วยใจนะคะเราไม่ได้ไปทำอันนี้ใครเนาะเราเราไม่ได้ก็ไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะ
เราก็ไม่ได้เบียดเบียนใครอ่ะ
อืม
เราก็ทำแบบไม่ได้เดือดร้อนเราไม่ได้เดือดร้อนแล้วเราก็
ใช่ อืม
ว่างเราก็มานะคะมาเออมาก็เราก็
เราอยู่ของเราเนาะ
ถ้าเราว่างเราก็มา
มีแต่
ถ้าไม่ว่างเราก็ไม่ได้มา
จ้ะเรามา ใช่
ใช่
อืม
เราก็มาแบบ
แต่อย่างพี่แอนนี่พี่แอนอยู่นี่พี่แอนก็เหมือนเหมือนอยู่บ้านตัวเองอ่ะ
ด้วยความเต็มใจ
แม่นค่ะ
อ่าใช่ใช่
จะเฝ้าบ้านให้ใคร ก็เหมือนเฝ้าบ้านให้ตัวเองเพราะว่าพี่แอนอยู่นี่
ใช่ค่ะ
อ่าใช
เหมือนอย่างที่น้าต่ายอ่ะ
่
ถ้าว่างน้าต่ายก็มาย่าอาชีถ้าว่างย่าอาชีก็มา
มา มา
เหมือนเหมือนถ้าลุงกับป้าแกอยู่
ไม่ได้อยู่ตลอดเหมือนพี่แอน
อ่า
ถ้าลุงกับป้าก็อยู่แอนก็ไม่ได้มา แอนก็มาถ่ายคลิป
อ่าใช่ ใช
นะคะ เพ่ราะลุงกับป้าอยู่นะคะก็ให้ความเป็นส่วนตัวแกนิดหนึ่งนะคะ
อ่า
เราก็อยู่ถ่าย
อืม
ก็ก็เหมือนเราทำงานใช่ไหมพี่แอนนี่ไงเราก็ทำงาน
รอบๆทำคลิป เออ
คือถ่ายคลิปนี้เราก็ทำงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ได้ได้กันทั้งสองฝ่ายด้วย
แมน
ด้วยที่ดูบ้านให้ลุงแล้วก็เราก็ได้งานทำ
อืม
นี่ไงถ่ายคลิปนี่ไง เราก็ได้งาน
ใช่ค่ะ นี่ก็คืองานส่วนหนึ่ง
ใช่ คืองาน
ของงานนะคะ
คืองาน
ไม่มีใครที่ว่ามาเป็นเป็นเป็นหมาเฝ้าบ้านเนาะเพราะว่าเห็นเห็นเห็นคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนมากจะโดนจะโดนแอดมินลบไปแล้วนะคะนะคะ
ไม่ ไม่ อืม
เพราะฉะนั้น
แต่อ่าฝากฝากด้วยอย่าอย่าพูดถึงขนาดนั้นเนาะ
คือเขา เขาเขาเขาพูดถึงทั้งหมดเลยนะ
อืม
เขาพูดถึง FC ด้วยนะคะอ่าเขาพูดถึง FC ด้วย เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนคนเนี้ย
ไม่มีวัวผสม
ไม่มีโวผสมเลยนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สปาก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ
ใช่
นะคะ เออ ชิดชิดไปไหนเอาเสื้อผ้าไปหมดเลยอ้าวเขาบอกว่าชิดไปไหน
ไม่ใช่ไปกับลุง
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันนะ
เออเออ
อ่า
ค่ะ
เออ
นั่นน่ะเอาเสื้อรถค่อยนะ
เดี๋ยวคลิปนี้น้าต่ายก็ขอขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
นี่นี่กระต้านี่กระต้านี่ปะพี่
ค่ะ โอ
ติดตาม
พี่
เคนะคะ
ช่องน้าต่า
คลิป
พี่
ยกกอกด้วยนะคะ
นี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กระต้านะ
ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะจ้ะ
ไปตอนนี้แหละ
อ่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะก็อยู่กับย่านะคะ
เพราะว่าเขาอันนั้นอัน
สัตหีบ
เขาอันนั้นก็ไม่ได้มาไม่ได้ไปอ๋อไม่ได้ไปเนาะ
นั่งอยู่กับย่านะคะ
แล้วยายก็บอก
จ้าบอกว่าสาวดาสัตหีบเนาะ
นะคะ
จ้า
ว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะแล้วก็อันนั้นก็ตอนบ่ายก็มา
อ๋อ ไปหาลุงป้า อ๋ออ๋อชิดไปหาลุงป้าใช่ไหมคะจ้ะ
จ้า
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอ่อเราทำดีต่อไป เอ่อทำดีไม่มีไม่มีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะคะ เนาะ FC บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ย่าหันมาหน่อย แป๊บหนึ่งย่าแป๊บหนึ่งขอถ่ายภาพแป๊บหนึ่ง one two three โอเคค่ะ
สุดแล้วห่อแล้วสุดมันโลงเลยตายตาย
ฮะ
นี่นะคะ
สุด ห่อลงของกันนะเบิ่งเนึง
เจ็ดนาทีอ่ะอีอีแปดอ่ะชมละหอดละอดเอาโอ้ย
เจ็ดนาที
เอาบอน้ำแน่บอน้ำแน่
อ้าว โอ้โห
ค่ะนี่ย่าวันนี้ย่าก็จะ
แล้วลงคะแนนลง
หน้าหน้าตายเต็มเลย
นำ
เต็มจอเลยครับ หน้าตายเต็มหน้าจอเลยครับ
อ่ะ
FC บอก
โอ้ย
อ่ะมันห่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ขยับให้
มาเนี่ย
ขยับให้ย่า
มา
อ่ะอ่ะลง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 
ก่อนนะ
เออเออ
นี่ถึงแล้วถึงแล้วย่าย่า
อ่ะอ่ะ
โอเคโอเค
ถึงแล้ว
เอาโจ้โจ้มา
เอาลงให้หน่อย
นี่
เต็มจออีก โจ้
ย่าก็ต้องบอกสิ ในช่องย่าเดี๋ยวจะบอกให้ติดตามช่องน้าแต่กกอกนะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ย่าก็ขอ
อืม
จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากช่องน้าแต่กกอกด้วยนะค
โจ้โจ้
ฝาก
ะ
โจ้
ฝากด้วยนะตายกกอกด้วยนะคะ
โจ้เต็ม มันเต็ม
ติดตามด้วยนะคะ ช่องน้าต่ายกกอกจ้า
ดูโจมาส่อง.